แม่งเอ้ย เดินไม่รู้ตาม้าตาเรือ มึงตาบอดไงวะ
ใครอะทำอะไรอะ
หยุดนะ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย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  แม่งเอ้ย เดินไม่รู้ตาม้าตาเรือ มึงตาบอดไงวะ
โอ้ ขอโทษค่ะพี่ ขอโทษค่ะ
ตาบอดนี่หว่า น้องเป็นไรไหมน้อง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ พอดีหนูไม่ทันระวัง อีกอย่างหนูมองไม่เห็นด้วยค่ะพี่
เสียดายวะสวยอย่างนี้ไม่น่าตาบอดเลย มึงเดินยังไงของมึงวะ
เป็นไรมากไหมเนี่ย ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
น้องคนเมื่อกี้นี่หว่า เสียดายวะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะพี่
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ โอเค อันนี้วันนี้จะสั่งอะไรดีเนี่ย
เอาข้าวขาหมูที่หนึ่งค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะงั้นรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปทำให้
น้องครับวันนี้ขายดีไหมครับ
ค่ะ พอได้ค่ะพี่
วันนี้เหลือเลขอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยอุดหนุนนะ
ค่ะ
ใบละเท่าไหร่ครับ
ใบละ80ค่ะพี่ เอาเลขอะไรเลือกเองได้เลยนะคะ
อืม ได้เลยครับ พี่เอาเลขนี้นะ
ค่ะ
อ่ะนี่แบงค์พันนะ
พี่หยิบตังทอนเองได้เลยนะคะ
พี่หยิบมาแล้วนะ920
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะน้องได้แล้วข้าวขาหมู นี่ค่อยๆถือนะน้ำซุปมันร้อน
เท่าไหร่คะพี่
40 บาทจ้ะ เดี๋ยวพี่หยิบเองก็ได้จ้ะ นี่นะ นี่นะ40 บาทจ้ะ ขอบใจมากนะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
อืม เนาะ หน้าตาก็ดี ไม่น่าเกิดมาตาบอดเลย
นั่นดิวะ
น่าเสียดายนะ
เจ๊ครับเก็บตังค์ครับ
จ้า
เท่าไหร่ครับเจ๊
300 บาทจ้า
เจ๊แค่ข้าวขาหมูนะทำไมแพงจังเลยครับ
ข้าวขาหมูอ่ะจาน40แต่260 บาทเนี่ย เป็นเงินที่แกอ่ะไปจิกน้องคนตาบอดมาเมื่อกี้ แกอย่าคิดว่าเจ๊อ่ะไม่รู้ไม่เห็นนะ
นี่ครับน้องอันนี้แบงค์พันนะเดี๋ยวน้องทอนพี่920นะ
ค่ะ พี่หยิบตังทอนเองได้เลยนะคะ
ครับ
มันก็ต้องมีส่วนแบ่งกันบ้าง ถ้าแกไม่แบ่งอ่ะ แกเตรียมตัวติดคุกได้เลยเว้ย มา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 
โอ้เจ๊
เร็ว ก็แค่เนี้ย
ใครอะทำอะไรอะ
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ น้องครับ จริงอยู่ บางครั้ง น้องก็รู้ตัว ว่าน้องอ่ะ อาจจะโดนรังแกไปบ้าง แต่น้องก็เลือกที่จะเงียบ ไม่โต้ตอบใดๆ เพื่อที่จะเซฟตัวเอง พี่อยากจะบอกน้องว่า ในสังคมอันเลวร้ายเนี่ย บางครั้ง มันก็มีคนดีๆอยู่รอบตัวเราอยู่บ้าง พี่อยากให้น้องสู้ๆอย่าท้อนะครับ
ทำเป็นพูดดีนะมึง มึงดูนี่
ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่ ใบละ80จ้า ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้า ใบละ80ค่ะ ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้า ใบละ80จ้า ลอตเตอรี่จ้า
แล้วมึงมาเสือกอะไรอ่ะ
กูส่งหลักฐานให้ตำรวจหมดละ
เฮ้ย จะหนีไปไหน หยุด
เอาน้องโทรศัพท์
ขอบคุณนะคะพี่
โลกใบนี้บางทีก็ช่างโหดร้ายกว่าที่เราคิด ทุกสิ่งที่เราเจอจะกลายเป็นประสบการณ์ สอนให้เราเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดในโลกใบนี้